Living now, living loud. Don't let the moment slip away so.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาอยู่ที่กรุงเทพนะครับ แล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเที่ยวที่คาเฟ่ ที่ไหนเดี๋ยวเราตามกันไปนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวนี้อยู่กับผมนะครับ เดี๋ยวเราผมพาไปเที่ยวคาเฟ่หนึ่งร้านวันนี้นะครับผมยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ตอนนี้ผมก็มาพักพักอ่าระหว่างที่ว่ามาถึงแล้วปุ๊บผมก็อ่าไปเคลียร์งานมาเมื่อเช้านะครับผมเคลียร์งานเสร็จผมก็มานั่งพักดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอ่า ก็จะเดินทางไปเที่ยวนะครับผมก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็ยังไงติดตามกันไปนะครับผมติดตามกันไปเลยไป มาเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มานั่งอยู่ที่ร้านนี่นะครับผมทอมทอม โอเคก็เดี๋ยวผมเก็บของแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราเดินทางกันนะครับผมไป โอเคครับตอนนี้ผมก็เก็บของเสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราก็เดินทางกันเนาะไป เดี๋ยวเราเดินไปขึ้น บี ที เอส กันก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอขยะไปทิ้งแป๊บนึง โอเค ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับ โอ้ อากาศร้อนมากๆไป เดินไป บี ที เอส บางนากันนะครับ ก็ ไปเดินทางกัน ผมต้องรีบลุก <laughs> ผมต้องรีบกินให้หมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว เข้าไปใน บี ที เอส แล้ว ห้ามเอาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางจากที่นี่นะครับ จากสถานีนี้ไป อ่าบางนา ใช้เวลาน่าจะไม่เกินประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ ผมก็น่าจะถึงแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะต่อรถไปที่ ร้านไหนเดี๋ยวเพื่อนๆตามไปดูนะครับผม วันนี้ก็เที่ยวแบบแบกเป้นะครับ แบกเป้คนเดียว ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีอโศกนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราเดินทางไปขึ้นรถ อ่า บี ที เอส นะครับ จาก อโศกไปบางนานะครับผม ก็เดี๋ยวไปกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อตั๋วกันนะครับผม เดี๋ยวเราซื้อที่นี่นะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับถึงจะมี คิว อาร์ code นะครับ ซึ่งผมจะไปที่เอ่อ ตึ๊ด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 บางนานะครับผม โอเค สิบเจ็ด บาทนะครับ เดี๋ยวเราสแกนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอสแกนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค สแกนเรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวได้ลงมา นี่ได้มาแล้วนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปขึ้นรถ บี ที เอส กันนะครับผม โอ้ย เข้ามาแล้วนะครับผม ทีนี้เดี๋ยวเราต้องดูด้านนะครับ ว่าเราจะไป อ่า สถานีไหนนะครับ ก็อย่างผมไปด้านนี้เนาะ ก็เราต้องหาบางนา อ่า บางนาโอเค เราขึ้นทางนี้ถูกแล้วนะครับ ขึ้นทางนี้ ขึ้นบันไดนี้นะครับ ไป เราไปกันต่อนะครับ เดิน เดินขึ้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค ตอนนี้เราขึ้นมาถึงข้างบนที่สถานีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรายืนรอรถไฟกันตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเรารอรถไฟมาเนาะ โอเค รถไฟมาแล้วนะครับผม ไป เดี๋ยวเรายืนรอตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปที่ตรงนี้ เอ มาแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็เข้ามาในรถไฟแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราก็ไปอีกประมาณไม่เกินสิบนาทีนะครับผมก็ น่าจะไปถึงสถานีบางนาแล้วผมก็เรียกแกร็บรอไว้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะนั่งแกร็บต่อไปที่ร้านที่เราจะไปนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นครับผม เย่ถึงแล้วครับผม โอเคถึงปุ๊บ โอเครถไฟของเราไปแล้วครับผมบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเคเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยว Grab รอแล้วนะครับผมในในแอปพลิเคชันคือแจ้งว่า Grab รออยู่ที่จุดนัดเจอแล้วนะครับ ลงไป เดี๋ยวเราก็เอาบัตรนี้สอดลงไปนะครับเวลาออก
ความไม่สะดวกในการขอตรวจสัมภาระขอบคุณค่ะ Attention! Please report any suspicious behavior or unconcerning attitude to T D M staff.
เดี๋ยวนะเกิดอะไรขึ้น
For any inconvenience in security checking procedure.
โอเคตอนนี้ก็เกิดปัญหานิดนึงก็คือผมกดบัตรมาผิดผมก็ยังเอะใจนะครับว่าเออมาไกลขนาดนี้ทำไมมันแค่สิบเจ็ดบาท อ๋อก็เป็นว่าคือกดสถานีผิดนะครับผมก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกห้าสิบบาทนะครับผม
อันนี้ตั๋วนะคะ
ครับ
เอ่อเพิ่มสามสิบสามค่ะ
อ๋อเพิ่มอีกสามสิบสามบาทนะครับ โอเคครับเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยค่ะ อันนี้ตั๋วสอดออกได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ โอเคได้ตั๋วใหม่มาแล้วนะครับผม เราผิดเองครับผมเราผิดเอง <laughs> โอเค ออกได้แล้วนะครับ โอ้ยแดดร้อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเรานั่นไงเราเห็นปั๊มบางจากเดี๋ยวเราเดินไปที่นู่นนะครับผม นี่ก็มาถึงปั๊มแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเข้าห้องน้ำนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเนาะ ว่า อากาศร้อนนิดนึง เข้าไปข้างในเลยนี่ร้าน ชื่อร้านเวนะครับผมเว ไปเราเข้าไปกันนะครับผม โอเคเราเข้ามาข้างใน ครับเอาอเมริกาโน่เย็นหนึ่งครับผม เอาเปรี้ยวครับผมเป็นคั่วกลางหรือเปล่าครับครับสแกนนะครับ ครับ เอาเอาตัวนี้อันหนึ่งครับ โอเคครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาของที่สั่งกันนะครับผมตอนนี้ได้แล้ว โอเคตอนนี้เราเข้ามานั่งกันที่โต๊ะแล้วนะครับผมผมก็สั่งตัวนี้มาเป็นกาแฟนะครับอเมริกาโน่เมนูเดิมนะครับผมแล้วก็จะมีตัวนี้ครับ banoffee นะครับผมของโปรดนี่ เรามากินกันนะครับผม โอเค แล้วเราชิมตัวนี้อีกคำหนึ่ง อืม รสชาติโอเคเลย ว้า ก็ร้านนี้ก็โอเคนะครับเป็นร้านที่อยู่ติดชายหาดนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆมาก็แนะนำนะครับมาช่วงสัก บ่ายๆเย็นๆก็ดีนะครับผมเพราะว่ามาตอนนี้ก็ร้อนเหมือนกันนะครับเริ่มเริ่มร้อน แต่เขาก็จะมีโซนแอร์อยู่นะ เดี๋ยวกินนี้อีกครับหนึ่ง ร้านก็อยู่ริมชายหาดประมาณนี้นะครับผมก็ เวลาเรามานั่งกินก็ติดชายหาดเลยนะครับ ก็สามารถลงไปเล่นได้นะครับในประมาณนี้เลย อ่าโอเคถ้าเพื่อนๆมาก็มาที่ร้านนี้ได้นะครับผมร้านนี้ก็โอเคกาแฟก็ดีครับได้อยู่ เดี๋ยวเรากินเสร็จแล้วเราก็ไปกันต่อ ไปดูหลายๆมุมด้วยนะครับผม สดชื่น เดี๋ยวเราเดินลงไปดูที่ชายหาดกันนะครับผม ก็จะประมาณนี้ <laughs> โอ้ย นี่เดี๋ยวเราเดินไปมุมนี้อีกทีหนึ่งนะครับผม ว้าววิว วิวท้องทะเลในยามบ่ายนะครับผม มันก็จะออกแนวแนวร้อนๆประมาณนี้นะครับ โอเคครับเพื่อนๆถ้ายังไงเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยก็ดีนะครับแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็สามารถคอมเมนต์แล้วติชมกันได้ครับผมยังไงก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวสักพักผมก็จะกลับแล้วนะครับผมบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบาย
Silver clouds whisper tales softly, lost in dreams where time is never crystallized. A shadow glows, infinite realms where thought can wander. Echoes dance with stars so bright, silent echoes of midnight's call. Underneath the luminous tides, feel the weightless.